คุณย่าดวงดาวคุณปู่พลากรไปให้กำลังใจหลานสาวน้องมียาขึ้นเวทีครั้งแรก เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มเติ้ลตะวันจารุจินดาและคุณแม่สาวสวยกระแตสวคนจารุจินดาที่ได้มีลูกสาวอย่างน้องมียาจารุจินดามาเป็นโซ่ทองคล้องใจซึ่งในตอนแรกคลอดดูเหมือนน้องจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแต่ในที่สุดก็ผ่านพ้นมรสุมมาได้โดยปัจจุบันน้องนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นปกติตามวัยและบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความน่ารักเชื่อว่าอีกไม่นานทางน้องมียานั้นจะต้องเดินตามรอยพ่อเติ้ลเข้าวงการอย่างแน่นอนอีกทั้งทางด้านผู้จัดแอนทองประสมก็ยังขอจองตัวไว้เป็นนางเอกเพราะตาหวานกลมอนาคตนางเอกแน่นอนค่ะโดยล่าสุดทางด้านคุณย่าดวงดาวและคุณปู่พลากรได้ไปให้กำลังใจหลานสาวขึ้นเวทีครั้งแรกโดยทางด้านคุณย่าดวงดาวได้โพสต์ถึงหลานสาวเอาไว้ว่ามาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยวาดลวดลายนักบัลเล่ที่ได้ร่ำเรียนมาเวทีแรกที่ศูนย์วัฒนธรรมเลยค่ะแฮชแท็กเด็กหญิงมียาหลานสาวคุณย่าดวงดาวงานนี้เรียกว่าเป็นภาพครอบครัวที่ดูแล้วอบอุ่นน่ารักมากๆค่ะ